พวกมาอยู่นี่
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องครับ
นี่เดี๋ยวเอา
ช่อง
นี่มาอยู่นี่ไหม
บ่าวยาคนเดิมครับผมมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งตัวเลขครับพอดีเพิ่นได้รถใหม่มาเพิ่นสิ
อยู่นี่มันม่วนได้
มาทำการ
เนาะ
เกี่ยวเป็นการบอกแม่ย่านางให้ครับผมแล้วสิมาพามาเบิ่งอัน
ม่วนตัว ตัวกงนี่
ตัวเลขครับผมตัวเลขทะเบียนรถเพิ่นแล้วก็
มันมีบดแดงบ่
ตัวเลขลอตเตอรี่ที่เพิ่นได้
มี
เสี่ยงโชค
พอมาปล่อยตั้ง
ไว้กับรถคันนี้ครับผมเป็นรถป้ายแดงเพิ่งออกมามื้อนี้ครับผม
ร้อยบาทจะมาอยู่ได้บ่หัวน้ำมัน อยู่นี่ละ
เดี๋ยวจะให้พ่อจำเพิ่นเป็นผู้ ทำพิธีให้ครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวเลขพร้อมกันครับผม
ขอโชคมาลาภมานี่ให้ลาภไปด้วยกับรถคันนี้
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องนะครับเด้อ บ่าวยาคนเดิม
งวดว่างงวดว่าง
เออ
อืม
สิเอาไปเอาต้นนั้นแล้วฝันว่าจะได้พอได้ฝันบ่ว่างสิไปขอต้น
เป็นม่วง
ม่วงปลาตกมัน
โอ้ ฝันว่าได้ลงน้ำบ่า
เดี๋ยวลงน้ำ
อืม
ลงน้ำครับ
เพราะว่าจะซื้อหกเจ็ดอยู่เลย
ที่ไปเห็นอยู่ต้นบะม่วงปลานี่เห็นเป็นตัวใด
เออเห็นตัวมัวเขาเห็นหาเจ็ดเลย
เห็นหาเจ็ด
ห้าเจ็ด
อืม
มันจะซื้อลงบ่เขาจะได้เขา
โอ้
ซื้อขึ้นที่
ซื้อขึ้นซื้อขึ้น
ซื้อขึ้น
เขาฝันเขาเขาลงหรือมันต้องแต่ว่าเขาเอาต้องลง
ต้องสี่
ต้องซื้อขึ้น
ต้อง
ต้องซื้อหกเจ็ดพุ่น
ซื้อหกเจ็ด
เออพอดีเลย
นี่เด้ทะเบียนรถใหม่นี่เด้นี่
ต้อง
เออ ยังก่อนนี่
หนึ่งเก้าหนึ่งหก
หนึ่งเก้าหนึ่งหกทะเบียนรถไหม
หนึ่งเก้าหนึ่งหก อืมหนึ่งเก้าหนึ่งหกอืม
เออ
ทะเบียนป้ายแดง
ทะเบียนป้ายแดงเพิ่นมาหนึ่งเก้าหนึ่งหก
ฝันว่าจะได้ก็ว่าคือได้ลงทงคือลงทง
ฝันว่าได้ลงน้ำอ่ะ
ฝัน แบบไหนบอกฟังแหน่
ฝันว่าได้ไปจังไรหรอกไปได้ไปลงน้ำเนี่ยไปตัวตีตัวเดียวนะดุดไปลงน้ำ
เคยเคยฝันบ่ฝันลักษณะแบบนี้
เคยฝันอยู่แต่ว่าขันฝันนาทีมันต้องเหล็กต้องเป็นลง
ต้องเลขต้องเป็นลง
เออเฮาตัวเฮาสื่อตัวเฮาใดมันลง
ตัวเขาได้
ตัวมันจะออกมันอยู่ขึ้น
โอ
ตัวเขาได้อยู่กกม่วงนะ
มานี่ดิ
้ว่าพ่อแม่ตัวเฮาสิได้เนี่ยมันสิลงแต่ตัวเฮาสิ
มันลงเออ
เอา
ออกตัวสิออกเนี่ย
มันออกตัว
ไม่ดิ
มันสิขึ้น
อยู่ถึงถึงเออจะขึ้น
เอามานี่เดี๋ยวกูบา
เอออันนี้นะเอาจับไว้
เอานะให้เขาให้เขาได้คมเด้อกูบาเอ้ยเออจังได้ก็อยู่ดีไม่แห้ง
เออสาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ลูกหลาน เออ เออ มันอยู่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภริตวานะเมตังสเมตตาปทันตาวิคิตจิตตาภริตังปนันตุสาธุสเคกาเมจรูเป คิริติกาลตเตจันตลิเควิมาเนทีเปรเทจะคาเมตรุวนะกหะเนเกหะวัตถุมหิเขเตภูมาจยันตุเทวาชละทละวิสเมยักขะคันทัปปนาคาติคันตาสันติเกยังมุนิวระวัจนังสาทโอเมสุนันตุธรรมสะวนกโรยัมบตันตาธรรมสะวนกโรยัมบตันตาธรรมสะวนกโรยัมบตันตาสาธุสาธุสาธุเทพเจ้าเหล่าเทพาเทวเทวดาเจ้าทั้งหลายภูมิเทวดารุกขเทวดากาศเทวดาเทวดาผู้ที่ปกปักรักษาในภูมิสถานแห่งนี้ตลอดทั้งแม่นางธรณีพญานาคเจ้านางสิบหกสันป่าสิบห้าสันดินพอพระอินทร์พระพรหมลงมาเป็นสักขีพยานให้ใจดูแก่หลานในเด้อมื้อนี้วันนี้มื้อนี้ผู้กาที่ได้บอกเลยเล่าเจ้าแม่ย่านาง ขอจึงได้ขึ้นคุ้มครองปกป้องรักษารถคันนี้ขอไปทางไหนมาไหนมีแต่ความสุขความเจริญอย่าได้พบอันหันอย่าได้พ่านอันหายอันตรายอย่าบังเบียดร่างกายแข็งแรงให้อยู่ดีไม่แห้งตลอดปลอดภัยเครื่องยนต์กลไกภายในภายนอกวงล้อหม้อน้ำน้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองน้ำมันเบรกมันเต็มอยู่เลยความแห่งยามีสีสันนั่นก็สวยงามคือเก่าอย่าได้มีมือเสางาบล่นตลอดไปไฟไก่ซองแจงแสงสว่างนวลใสยามดุไปน้ำทางอย่าได้มีฟางเสาให้แม่เอามุ่นกาเสกคาถาคมป่ามันหายไกลห่างได้แม่เด้อยามดุไปกินตางขึ้นเหนือลงใต้มีแต่ความสุขล้นตลอดไปไปทางใดก็ได้ตั้งแต่ใส่แต่สูกความทุกข์สุขความไกลขางางนี้ให้สุขขีสุขขังไม่เงินมีสตังค์เป็นล้านเป็นโกโทษให้อย่าได้เห็นเวียนให้อย่าได้พบให้ลูกหลานประสบแต่ความสุขความเจริญอายุวันนะสุขะพละตระนานเด้อทั้งคนทั้งรถเด้อสา
อ่า
ธุ
โอ้ส่งมันแท้ๆ
อ้าวเอาไปใจนอกกันเนาะ
อ่าโศกหมานโศกหมานเด้
อ่าจุงกะจุงกะ
อ
กะจุงกะเด้
กะเด้อ
เออโศกหมานโศกหมาน
อจุเท่า
เด้อเป็นอยู่เราตัวเรือเด้อ
โอ
ครับผม
เด้อ้แม่เด้อ
อ้าว
นำเสนอตัวเลขครับหนึ่งเก้าหนึ่งหกครับผมหนึ่งเก้า
ให้มันให้ลาบให้ด้วย
เออ
หนึ่งหกครับ
เออให้อยู่ดีไม่แห้ง
จุงกะจุงกะ
อ่าหนึ่งเก้าหนึ่งหก
นะ จุงกะจุงกะ
ถึงมหอดบ้านเมื่อนี้ครับผมหนึ่งเก้าหนึ่งหก
เพราะว่าเพราะว่าเลขเลขทะเบียนรถนี่พ่อมักบ่เลขตัวนี้
มักอยู่ อืมมักอยู่
เก้ากับหนึ่งนี่ตัวเดียวกันเลยเนาะพ่อเนาะ
ได้แล้วนั่ง
เออแม่เดียวเก่ากับหนึ่ง
หนึ่ง
โอ้
ตัวเดียว
เก้าเก้าหนึ่งแต่เฮาตีตีมาสิเดี๋ยวบ่พ่อนี่
ยมึงมึงก็เดินเนาะ บอกว่ามันเม็ดเลยบูมึง
เก้าหกจังซี่ไหม
โอ
ค่ายค่าย
้ย
เก้า
กับบ่ฮู้กับบ่เว้าแต่แต่ยก
หก
อืม
แต่
หนึ่งหนึ่ง
ดอกไม้มาให้แต่ที่แรกน่ะ
โอ้ยกูบอกว่าสิบสอง
เก้าหกหนึ่งหนึ่ง
เอามาใส่หลังกันตัวเอามาสิบสองบาทใส่หันกันได้ตัวนั้น
เออตัวเอา
เออ
ไม่ยากดอก
ตัวไปยังดอก
เออใส่ไว้ใส่น้ำหลัง
เพราะว่าเก้ากับหกตัวด้วยกันเก้ากับหกตัวด้วยกัน
เออใส่ไปน้ำหลังเอาทับกัน
เก้ากับหกกับตัวเดียวกัน
เออเออตัว
เก้ากับหกตัวด้วยกัน
สามารถเป็นหกเก้าเก้าหกก็ได้
เดียวกัน
เออ
อ่า
เนาะทะเบียนเนาะ
เออ
อ่า
นี่ทะเบียนเก้าหกหกเก้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
อันเลียเปิดอันเลีย
เปิดได้ครับ
เปิดเปิดประตู
เปิดประตูเปิดแล้วครับไปเปิดแล้วเปิดตัวแล้ว
เปิดประตู เปิดประตูเก็บยังไงความไข่ไงนี่
ความฝันนี่คือฝันจังซี่สิฝันดีบ่พอคิดว่า
หืม
ตามที่ฝันจังซี่นี่
พันมาจังได
ฝันที่ว่าฝันนี่ไหมที่ว่าไปฝันหลังจากที่ไปเอาต้นมะม่วงมะม่วงแล้วเนี่ยฝันว่า
โอ้ เออ มันจะเป็นยังมัน
ตามหลักขันฝันลักษณะแบบนี้สิมีโศกบ่
อืม
อืมคำพูดเลย
มันก็อยู่ก็ขึ้นกับดวงที่ว่านี่
ถึงกับดวงคือเก่าเนาะ
เออ
ครับผม ใส่ได้ได้ซื้อนะเขาละติลอตเตอรี่นี่
ฮะ
ได้นะเขาแน่ละติเจ้าใบ
เออ
ได้ซื้อตัวไหนเอามาเมืองแน่ อันนี้ของแอดมินเด้อครับเด้อนี่แอดมินเนี่ยลงทุนไปนะครับผมหนึ่งแปดสี่สี่แปดหนึ่งแล้วก็เลขอันเข้มเลขอันนี้กุญแจนะครับกุญแจเจ็ดสามหก แล้วก็ได้ได้มาหกสาม
โอ้กระเป๋าเงินเนี่ย
ครับเลขกุญแจนี่ครับ
กระเป๋าเงินตรงนี้เดี๋ยวว่า
อืม ถึงเลขหมดแล้วล่ะ
โอ้ซื้อหลายใบอยู่ตัวนี้
สามใบหุ่นตัวนี้
เออสามใบนั่นละ
อืม
นี่ครับท่านผู้ชมนะครับแอดมินได้
ของพระสามใบ
ตัวนี้ห้าหกเจ็ด
ซื้อละเด้อเลขกุญแจนะครับผมหกสามหกนะครับล่องเสียงเมืองรถใหม่
ตัวนี้หกหกเจ็ด
นะครับเปิดแม่ยานางใหม่นะครับผมหกสามหก
นี่เลขห้า ขอดูขอเบิ่งหน่อยนะ
นะครับผมก็เดี๋ยวล่อง
นะ
ทุนไปละเด้อนี่ครับ อ่ะใส่ของพ่อเอิบ
นี่นี่นี่
ใส่
เอาหกเจ็ดเจ็ดหก
โอ
ตัวอัน้
เจ็ดหก
นี่พ่อจำนี่
เคียงใกล้เคียงกันอยู่
อืม
ที่ไปเห็นหา
ห้าหกเจ็ดหกหกเจ็ด
โอ้นี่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 ครับท่านผู้ชมนี่ครับพ่อจำแล้วว่า
ไปไปหาเก็ดนี่ว่าปันว่ามันลงน้ำ
คันเลขนี่มันสิขึ้นเป็นว่า
ปันว่าได้ลงน้ำ
ฝันไว้ลงน้ำ
เขาเลยซื้อขึ้น
อืมแต่แต่ที่ไปเห็นอยู่ต้นหมกม่วงป่านี่เห็นหาเจ็ด
เออเห็นหาเจ็ด
แต่ก็เลยสิซื้อขึ้นไว้
ซื้อขึ้นไว้เป็น
ซื้อขึ้นไว้
ซื้อขึ้นไว้หกเจ็ด
หกเจ็ด เออ
อ๋อ
อืม
ตลกวงปลาหาเจ็ดแต่ว่าเพิ่นซื้อขึ้นหกเจ็ด
เป็น
ซื้อขึ้น
เออเพราะว่าเพิ่นให้ซื้อขึ้นครับผมเพิ่นให้ซื้อขึ้นเพิ่นว่า
เออ เออหกเจ็ด
เออ
โอ้ยเศรษฐีใหม่ตัวนี่
เจ็ดตีใหม่เลยนะ
นี่ครับท่านผู้ชมก็รอไปวิเคราะห์พิจารณาเด้อนะครับตัวเลขนะครับผมสำหรับงวดวันที่สิบหกพฤษภา
เออ เออลองเบิ่ง อืม
นะครับผมนะครับมือนี้มือดีได้มือนี้ครับผมนะครับรออีกเพียงหนึ่งเด้อครับมือนั้นก็หนึ่งหกคือกันนะครับผมแต่ท่านได้ตามอยู่นะครับผมก็
มือนี่มาดี
มาแล้ว
ลองวิเคราะห์พิจารณาเด้อนะครับผมอ่ะ
เอาเข่าโค้งเศร้า
เอาสำนีเด้อพี่น้องครับถ้าชอบก็ลงทุนถ้าบ่ชอบก็ผ่านๆไปก่อนเด้อนะครับผมนะครับ
อืม
เลขเลยนะพวกนี้
งวดนี้เราว่าไปใส่